โต้จดจดจ้องจ้องตั้งศอกซ้ายนี่ศอกขวาตอกไปพร้อมโม่สองศอกครับ โดนศอกขวาครับตีโต้ขวางในจับจับบิดหักหาดันหักเหลี่ยมนี่สู้ความเก๋าแบบเท่ๆเก๋ๆไปครับ สวัสดีแฟนๆทางช่อง YouTube คนคอมวย Official ครับผมบีมรีพอร์ตครับ พาคุณผู้ชมมาดู recap คู่มวยมันๆครับในศึกกุนขแมร์เพิ่งจะทำการ แข่งขันแล้วก็ชกไปครับวันเสาร์ที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ นักชกไทยเราครับนี่ฮะตีโต้ หอยหวานโภชนาครับฝั่งขวามือครับเจอกับ นักชกจากกัมพูชาครับลองซำนางครับ ไปดูในส่วนของตัวพิกัดรุ่นน้ำหนักครับ65 กิโลกรัมครับ อายุ 26 ปีสูง 172 ครับชนะ 121 ครั้งแพ้ 44 เสมอ 2 แล้วก็สถิติ KO นี่ 31 ครั้งครับขณะที่ตีโต้นี่วัย 25 ปีครับสูง 169 ครับชนะ 65 แพ้ 21 เสมอ 4 แล้วก็สถิติ KO นี่ 18 ครั้งครับคุณผู้ชมครับ ก็เป็นสถิติเบื้องต้นครับกำหนดการชกนี่ 5 ยกยกละ 3 นาทีครับ ออกสตาร์ทเริ่มต้นที่ยกแรกครับ ไปดูครับศึกกุนขแมร์ปะทะมวยไทยครับ มาดูว่าวันนี้นี่ตีโต้จะสอนมวยกุนขแมร์แบบไหนครับออกสตาร์ทแรกครับ ในส่วนของตัวยก 1 ยก 2 ยก 3 เนี่ยจะ พยายามที่จะรวบย่อๆครับ ส่วน 4 5 เนี่ยให้ดูแบบเต็มๆครับคุณผู้ชมครับ ก็ถือว่าเป็น อีกหนึ่งนักชกครับที่เคยฝากรอยแผลใจให้กับตะวันฉายครับสำหรับเจ้าตีโต้นี่เคยเอาชนะตะวันฉายมาแล้วครับเมื่อหลายปีก่อนนะย้ำว่าตอนสมัยเด็กๆครับแต่ว่าถ้าณตอนนี้นี่น่าจะเทียบกันไม่ได้แล้วครับตะวันฉายไปถึงแชมป์โลก ONE Championship แล้วครับตีโต้นี่แกต่อยต่อยหยุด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 ต่อยต่อยครับ ล่าสุดนี่ก็เหมือนกับไปเห็นแวบๆไปต่อยแบบเหมือนมวย street fight ครับโดนกำปั้นร่วงมาครับ แล้วก็กลับมาพักนี้ครับ ไปเคาะสนิมที่กัมพูชาครับ ไปดูฮะลองสำนางนี่แก่กว่า1ปีครับ172คือส่วนสูงครับ ในส่วนของตัวอายุนี่26 ปีครับตีโต้นี่25ครับ มาดูว่าความเก่าของตีโต้วันนี้จะใช้ได้ผลหรือเปล่าครับขยับมาขวางหน้าแล้วก็หมดยกแรกครับขาอ่อนไปด้วยครับเจ้าลองสำนางครับ ลุยต่อยก2เลยครับ บอกแล้วว่าช่วงยก1ยก2เนี่ยจะมีไม่มีอะไรมากครับ พยายามที่จะ รวบไปครับ2 3ครับมันจะเริ่มเดือดนี่4 5ครับแต่ขอรูปเกมนี่เป็นทางด้านตีโต้ครับนี่ได้จังหวะครับต่อยก็เล่นเอาทางด้านลองสำนางนี่ เสียหลักเสียจังหวะไปเหมือนกันครับ ตีโต้ถ้าไฟเป็นไฟที่เป็นแบบทางการเนี่ยนะครับต่อยไว้เนี่ยในศึกมวยดีวิถีไทยครับ แพ้คะแนนให้กับเจ้ายอดกฤษดาสอสมหมายครับ ตั้งแต่วันที่ 6 พฤศจิกาปี 2565 ครับถือว่าหายไปนานพอสมควรครับถ้าเป็นไฟเป็นแมตช์แบบเป็นทางการนะครับ วันนี้ก็ไป ต่อยที่เขมรในยก2ใกล้จะหมดแล้วครับก็ยังคงจดจ้องจ้องกันอยู่ครับชิงจังหวะไม่ได้ออกอาวุธกันอะไรกันมากครับนี่ ยังครับ2ยกผ่านไปครับ ลุยกันต่อครับยกที่3ครับผ่านครึ่งทางเข้าสู่ช่วงครึ่งทางเลยครับ ดูว่าเกมมันก็จะ เริ่มที่จะมีจังหวะให้ได้เสียวกันมากขึ้นครับ ตีโต้นี่ลูกหลานจากเมืองยะโมครับนครราชสีมาครับ ยก3ลองสำนางเป็นฝ่ายเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับ ตีโต้จดจดจ้องจ้องตั้งศอกซ้ายนี่ศอกขวาตอกไปพร้อมโม่สองศอกครับ มาดูครับกุนขแมร์วันนี้จะใช้วิชาไหนครับคือถ้าว่ากันว่าเนี่ย ถ้าเกิดไม่ชนะขาดเนี่ยนะครับ ส่วนมากถ้านักชกไทยไปต่อยที่กัมพูชาหรือว่าเขมรเนี่ย จะไม่ค่อยได้รับชัยชนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยตีโต้จะเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่าครับ ที่จะผ่าด่านนักชกเจ้าถิ่นไปได้นะฮะเตะขวาหลุดครับลองสำนางครับโดนศอกขวาครับตีโต้ขวางในจับบิดหักหาดันหักเหลี่ยมนี่สู้ความเก๋าแบบเท่ๆเก๋ๆไปครับ <laughs> เป็นยังไงบ้างล่ะครับลองสำนางครับกัมพูชาครับโดนปัดหักเหลี่ยมลงไปนี่ถึงกับเขินเลยครับ ตีโต้นี่ก็เป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือเก๋าแหละครับพี่น้องเอ๋ย นี่หายไปนานครับแต่ความเก๋ายังมีอยู่ครับแต่ต้องมาลุ้นกันว่าแห้งสิเบิดบ่พี่น้อง <laughs> บ่ค่อยได้ตี ดูจากรูปร่างก็น่าจะดูออกครับ ดูว่ายังดุงบวมๆอยู่นะฮะ แต่เชื่อว่าความเก๋าน่าจะมีครับนี่เข่าขวาครับเข้ามาก็จับตั้งแขนไว้แบบสบายๆครับ ลองสำนางก็ทำอะไรไม่ได้นี่ครับ โดนหักเหลี่ยมกองอ้อยะบอ เริ่มสิลุกช้าครับแต่กรรมการเตือนว่าปัดขาครับผิดกติกากุนขแมร์เหมือนกันครับ <laughs> ตีโต้ยังสบายๆครับนี่ต่อย5ยกครับลองสำนางต่อยสม่ำเสมอกว่าแต่ดูว่าเกมนี้เปิดช้าครับยิงเข้าทางของตีโต้ครับ3ยกผ่านไปครับดูรูปเกมเนี่ยตีโต้ไม่ได้เสียเปรียบเลยครับเดี๋ยว 4-5 ดูแบบเต็มๆครับผู้ชมครับ เกมณตอนนี้เนี่ยถือว่าไม่ได้เสียเปรียบเลยครับ ลุยต่อยก4ครับ ยังเปิดเกมเดินเหมือนเดิมครับลองสำนางครับขยับขยับเข้ามาตั้งแขนยัดเข้าซ้ายครับตีโต้ตั้งแขนรวบไป ลองสำนางพยายามที่จะสลัดก็ไม่ ทำอะไรได้ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ดูเหมือนเขาก็ยังคง ต่อยในเกมตัวเองไม่ได้ 100% ครับ เพราะโดนความจู้จี้จุกจิกตีโต้ครับนี่ตอดเงาไปดอกหนึ่งครับ ตีโต้จดจดจ้องจ้องถีบซ้ายทำลายจังหวะครับลองสำนางเตะขวาสุยไปครับวางแข้งขวาเต็มเต็มครับนี่ จะเข้ามาก็ถีบไปครับโอ้เก๋าอยู่ครับยังเก๋าอยู่พี่น้องหายไปโดนก็ยังมีความเก๋าเอาตัวรอดได้ครับนี่ กรรมการสับมือชกตีโต้โอ้โห เข้ามาก็โดนดักเข่าซ้ายครับ คือถ้าเจ้าภาพเนี่ยถ้าดูรูปเปมแบบนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ายังชูมือให้อยู่ก็ไม่รู้จะว่ายังไงแหละครับดูว่ารูปเกมเนี่ยมัน เหมือนกับเขาทำในอะไรได้ก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับ ขณะที่ตีโต้เองวันนี้นี่คอยดักจังหวะ2ครับจะเข้ามาจับไหนก็หักเหลี่ยมแบบนี้ครับโอ้โหเก๋าแท้ ว่าธรรมดาครับตีโต้หอยหวานโภชนาครับ เรียกว่าสีเสื้อนี่ไม่ว่าจะเป็นสสต้อย8ริ้วครับตบสีอบุญช่วยหรือว่าสิทธิ์เฉลิมชัยครับ โอ้ผ่านการใช้สีเสื้อเหล่านี้มาหมดแล้วครับ แรงอาจจะไม่ดีครับแต่ความเก่านี่มีแน่ครับตีโต้ครับดูครับพอเข้ามาจับในก็จะพยายามที่จะปั้มตีเข่าแต่ตีโก้นี่ก็แกก็ กอดไว้เหนียวเป็นคีมล็อกเลยครับมาหักจับขาครับนี่ ฟ้องกรรมการครับแน่ นี่สี่ยกผ่านไปก็ดูว่าเขาทำอะไรไม่เป็นชิ้นเป็นอันครับแข้งขวามาครับหมดยก4ครับแบบนี้สิเข้าทางเราครับ เกมช้ามันก็ยิ่งสบายใจแหละครับแบบนี้ฮะยก5สุดท้ายครับ ยังคงเป็นทางด้านของร่องสำนางครับนักชกเจ้าถิ่นจากกัมพูชาครับ เขมรเปิดเกมเดินเข้ามาแต่ดูว่าเดินช้าครับคิดช้าทำช้าแบบนี้สี่ยกผ่านดูว่าตีโต้ไม่ได้เสียเปรียบเลยครับพอจะเข้ามาจับในตั้งขาไว้ ไล่แขนตีเข่าซ้ายครับกดคอมาตีเข่าขวาอีกทีลองสำนานตีเข่าซ้ายตีโต้ตีเข่าขวาคืนโต้ขามาดิ ก็มาดิครับเข้าซ้ายไปตีโต้ยกสุดท้ายแล้วแห้งบ่ต้องเก็บบักลาเอ้ยย่องไปโลดนะ แต่ดูว่าเขาไม่น่าจะมีอะไรครับ คิดช้าทำช้าแบบนี้ตีโต้สบายๆครับทำลายจังหวะไปเรื่อยๆครับค่อยๆเคาะค่อยๆเล็มเก็บทรงไปเรื่อยครับแต่ว่าจะเก็บทรงมาอยู่นั่นล่ะอย่าหลุดนั่นล่ะบักลาเอ้ยนี่แห่งสายมาครับ เข้ามาก็ตั้งไว้ก็ทำอะไรไม่ได้แบบนี้ก็กรรมการครับ แยกออกมาครับ แกคิดอะไรอยู่ครับลองสำนางครับ วันนี้นี่ทำให้ตีโต้นี่อยู่ในเกมตัวเองครับ พยายามจะกระโดดเข้าไปเนี่ยพอเข้าไปแกก็ตั้งขากันไว้ก็ แก้ไม่ออกครับทางด้านของรองสำนางครับ ดูบางมุมแวบๆก็เหมือนกับเจ้า ET ทีเด็ด99เหมือนกันนะเนี่ยรองสำนางเนี่ย <laughs> มาครับ ช่วงท้ายไปปลายแล้วครับยกหาสุดท้ายเตะซ้ายไปขวาหลุดครับ ขยับเข้ามานี่ครับลูกกันลูกขวางลูก กดแขนไว้ครับ ตีคิ้วเซฟพมครับ โอ้ แบบนี้เสร็จครับไม่น่าจะพลาดเลยครับ รอดูว่า กลับมาภาคในของตีโต้ครับ เขาจะมาเฉิดฉายได้เต็มรูปแบบขนาดไหนครับเริ่มโชว์ครับช่วงท้ายๆไปๆครับสับศอกอีกทีไม่กลัวครับตีโต้รวบไปครับกอดไว้ครับลัดไว้ให้ดีครับว่าให้ดิ้นออกว่าถอไปนี่มา สุดท้ายครบยกไปแล้วครับไม่มีปัญหาแล้วครับแบบนี้ครับเป็น ตีโต้หอยหวานโภชนาครับเอาชนะเจ้าถิ่นลองสำนางไปได้ในที่สุดครับนี่คือ recap คู่มวยมันๆครับนำมาฝากแฟนๆกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube คนคอมวย Official ได้นะครับผมบีมรีพอร์ตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ